รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการชีวิตธรรมท่านผู้ชมครับช่วงท่องเที่ยวธรรมวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมศรัทธาของสาธุชนที่มีต่อหลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมและต่อจากนั้นจะพาท่านผู้ชมไปชมความงามความอบอุ่นภายในใจของใจป้านิดลุงสัญญาที่บ้านแสงตะวันที่ท่านทั้งสองมีต่อน้องหมาแต่ก่อนอื่นต้องเชิญท่านผู้ชมพบกับท่านอาจารย์อำนวยสุวรรณคีรีในช่วงของพลังจิตตานุภาพและวันนี้ท่านอาจารย์ท่านจะพูดถึงพระธรณีปราบมารเชิญครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมในช่วงพลังจิตตานุภาพในวันนี้นำเอาหลักสูตรครูสมาธิของสถาบันพลังจิตตานุภาพนะครับ มากราบเรียนที่หลวงพ่อเขียนสอนไว้ท่านบอกว่า พระพุทธองค์เนี่ยมีความตั้งใจมากในขณะที่ประทับอยู่ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ย ก่อนที่จะตรัสรู้นะปรากฏว่า จิตของพระองค์ขณะนั้นนะครับ ที่เรารู้กันทั่วไป เป็นบุคลาธิฐานว่ามีมารมาผจญมากนะครับตอนนั้นนะ แต่ว่า พระแม่ธรณีได้ มาช่วยนะ โดยบีบมวยผมออกมาให้เป็นห่วงน้ำใหญ่และเป็นแม่น้ำใหญ่ให้เป็นน้ำหลากขนาดมหึมานะ แล้วน้ำหลากนั้นก็ท่วมหมู่มาร ไอ้หมู่มารทั้งหลายก็ไม่อาจต้านทานกระแสน้ำได้ ก็ปรากฏว่ากระแสน้ำได้พัดหมู่มารที่มาผจญพระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะมาในลักษณะของกองทัพ มี อาวุธยุทโธปกรณ์มี ช้างม้าที่เป็นพลรบทั้งหลายเนี่ยนะ ก็จะ มาทำร้ายพระพุทธเจ้า คือแย่งชิงบัลลังก์ที่พระเจ้าประทับ มารบอกว่า ของมารไม่ยอมให้พระเจ้ามาบรรลุธรรมที่นั่นนะแต่ในที่สุดพระแม่ธรณีก็ ช่วยในการปราบมารที่มาผจญพระพุทธเจ้าก็มีผลทำให้พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ธรรมะสูงสุด ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ดังกล่าวแล้วสมดังที่ท่านได้ตั้งใจไว้ครับ
ท่านผู้ชมครับช่วงท่องเที่ยวธรรมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดไร่ขิงไม่ได้พาท่านผู้ชมมาชมความงดงามอ่อนช้อยหรือความอลังการของศิลปะด้านพระพุทธศาสนาเพียงอย่างเดียวแต่จะพาท่านผู้ชมมาชมความงามของศรัทธาของประชาชนที่มีต่อหลวงพ่อวัดไร่ขิงและการมีส่วนร่วมในกิจกรรมด้านพระพุทธศาสนาของที่นี่ซึ่งจะมีความหลากหลายในส่วนของพระพุทธรูปและที่อื่นๆซึ่งผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในเชิญครับ ท่านผู้ชมครับเบื้องหลังผมที่เห็นอยู่นี้เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงซึ่งเป็นพุทธลักษณะศิลปะของเชียงแสนล้านนาล้านช้างและที่สำคัญมีความสวยงามแต่ปัจจุบันนั้นกำลังบูรณะในเรื่องของฐานชุกชีซึ่งเป็นที่รองรับขององค์พระอยู่ฉะนั้นในส่วนของวัดไร่ขิงหลวงพ่อวัดไร่ขิงความศักดิ์สิทธิ์ความศรัทธาท่านผู้ชมก็จะได้เห็นว่าประชาชนมากันมากทีเดียว ส่วนภาพจิตรกรรมฝาผนังเหนือบานหน้าต่างขึ้นไปก็จะเป็นภาพเขียนเกี่ยวกับพุทธประวัติ และด้านหน้าก็จะเป็นภาพเขาพระสุเมรุซึ่งก็จำลองทั้งเขาพระสุเมรุแล้วก็มหาสมุทรทั้งสี่สีทันดรมาให้ท่านผู้ชมได้เห็น ส่วนภาพใต้บานหน้าต่างลงมาก็จะมีภาพเกี่ยวกับสถานที่สำคัญภายในประเทศไทยเช่นพระปฐมเจดีย์และก็เจดีย์อื่นๆที่สำคัญครับ ท่านผู้ชมครับวัดไร่ขิงนั้นเป็นวัดที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนโดยมากแต่ที่สำคัญวัดไร่ขิงยังได้มีทุนในการจัดสร้างโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์เพื่อดูแลผู้ที่จะป่วยโดยเฉพาะเกี่ยวกับโรคตานอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของโรงเรียนประชาบาลและโรงเรียนมัธยมด้วย ท่านผู้ชมครับการทำบุญนั้นนอกจากด้วยความสุขใจสบายใจในชาตินี้แล้วบางทีก็เป็นการสั่งสมบุญไว้เพื่อชาติหน้าแล้วก็ชาติต่อๆไปด้วยและที่สำคัญวันนี้ผมมาที่วัดไร่ขิงได้ทำบุญถวายหลวงพ่อพร้อมกันนั้นบุญที่ได้กลับมาก็คือได้ร่วมสร้างหรือบูรณะฐานชุกชีของหลวงพ่อวัดไร่ขิงด้วย ท่านผู้ชมครับวัดไร่ขิงติดกับแม่น้ำท่าจีนซึ่งเป็นแม่น้ำสายใหญ่น้ำลึกปลาเยอะและหลังวัดก็ยังเป็นเขตอภัยทานคำว่าอภัยทานหมายความว่าการให้อภัยซึ่งกันและกันแม้แต่สรรพสัตว์ฉะนั้นปลาที่นี่จะไม่ถูกล่าไม่ถูกกินครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อมาวัดไร่ขิงสิ่งหนึ่งซึ่งคู่กับวัดในปัจจุบันก็คือลุงเอี่ยมซึ่งจะเรียกว่าคนจนผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้ลุงเอี่ยมนั้นเป็นขอทานแต่ว่าเมื่อท่านได้รับสตังค์มาแล้วท่านก็สะสมสตังค์ทั้งหมดของท่านเพื่อถวายวัดไร่ขิงแห่งนี้ฉะนั้นการจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่นอกจากการให้ยังมีความคิดและหัวใจที่ยิ่งใหญ่พอกันครับ